อ้าวสวัสดีหนม
สวัสดีครับครูสวัสดีครับดูดบุหรี่ครับผม
ทำอะไรเนี่ย โอ้สูบบุหรี่
ครับ
สูบทุกวันปะเนี่ยบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า
ครับ บุหรี่ไฟฟ้าครับ
สูบทุกวัน
ทุกวัน
ซื้อวันละกี่ตัวเนี่ย
ตัวหนึ่ง
โอ้กี่บาทตัวหนึ่งนี่
200
ตัวละ200อืมเอางี้ดีกว่า ถ้าหนุ่มไม่สูบบุหรี่นี้นะ3 ปี
อืม
เห็นรถเบนซ์ไหม ซื้อรถเบนซ์คันนี้ได้เลย
จริงเหรอ
เออใช่
โอ้โห
แล้วถ้าไม่สูบบุหรี่อันนี้10 ปีนะเนี่ยหนุ่มดูดูบ้านหลังนั้นสวยไหม บ้านหลังนั้นนะซื้อได้เลยถ้าไม่สูบบุหรี่เนี่ย เอาเรื่องจริงเอาจริง
จริงเหรอโอ้โห โอ้โห แล้วครูอ่ะสูบบุหรี่ไหม
เออ โอ้ยผมไม่สูบหรอกเกิดมาผมไม่เคยสูบหรอกบุหรี่เนี่ย
ครูซื้อบ้านที่ไหน
ไม่ผมเช่าบ้านอยู่เนี่ยปากซอย23นี่เอง
เหรอ
2,500เองใช่
แล้วนั่งรถอะไรมา
ก็ตอนเช้าก็นั่งสองแถวมาไง10 บาทเอง
เหรอ
เออ
ไม่ดูดบุหรี่ด้วย
ไม่สูบบุหรี่นะ อืม เออเดี๋ยว เออหนุ่ม
ครับ
อยากรู้ไหม ประเทศไทยเนี่ย ตายเพราะสูบบุหรี่เดือนละกี่คน
เดือนละกี่คน
พันกว่าคนเลยนะหนุ่ม
ก็เกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
อ้าวทำไมไม่เกี่ยว
ผมเป็นคนอิหร่านอะ เป็นคนอิหร่าน